เมื่อคืนนี้เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ถือว่าสุดยอด เมื่อคืนเนี่ยเหมือนครึ่งแรกก็ถ้าดูสกอร์เนี่ยก็ตามหลังนะครับแล้วตามหลังไม่ใช่แค่ลูกเดียวตามหลัง2ลูกนะครับยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศเลก2นะครับเลเวอร์คูเซ่นเจอทางโรม่าเลเวอร์เนี่ยเล่นในบ้านนะครับ แล้วเป็นทางโรม่าที่บุกนำก่อน2ลูกเลยนะครับจากทางปาเรเดสนะครับจุดโทษ2ลูกเลยนาที 43 แล้วก็นาที 66 นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับเลเวอร์คูเซ่นเริ่มที่จะโกงความตายอีกรอบนะครับได้ประตูไล่มาจากทางจาลูก้ามาชินีทำเข้าประตูตัวเองนาที 82 นะครับแล้วก็ทดเจ็บอีกแล้วครับนาทีบาป 90 บวก 7 นะครับจากทางซานิซิชโอ้โห 2-2 โกงความตายแล้วสุดท้ายรวมผล 2 นัดเลเวอร์คูเซ่นชนะโรม่า 4-2 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกได้สำเร็จนะครับถือว่ายังไม่แพ้ใคร
อืม ค่ะ
นะครับก็ไม่แพ้ใคร49 นัดนะ
ใช่มาดูสถิติหน่อยไหมคะพี่ต้อม
ได้ครับ
ไร้พ่ายนานสุด49นัด ทาง xabi alonso ค่ะเขาเข้ามารับงานคุมทางเลเวอร์คูเซนเนี่ยตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคมปี 2022 ค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางเลเวอร์คูเซนเนี่ยก็เป็นทีมรองบ๊วยของลีกแล้วก็หลังจากวันนั้นเนี่ยจนถึงวันที่ 10 พฤษภาค่ะเขาก็พาสโมสรแห่งเนี้ยสร้างประวัติศาสตร์ไม่แพ้ใครติดต่อกันยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลยุโรปค่ะที่ไม่แพ้ใคร 49 เกมค่ะซึ่งทำได้ 136 ประตูจาก 49 เกมนะคะ นั่นก็ทำให้เป็นการทำลายสถิติเดิมของเบนฟิก้าค่ะที่เคยทำไว้ด้วยการไร้พ่าย 48 นัดติดค่ะส่วนท็อป 8 เนี่ยที่ไม่แพ้ใครมี 2 ทีมจากเซเรียอาค่ะอิตาลีอย่างยูเวนตุสค่ะแล้วก็เอซีมิลานค่ะซึ่งเคยทำไว้ 43 นัดแล้วก็ 42 นัดตามลำดับค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็จะเหลืออีก 4 นัดที่จะคว้าทริปเปิลแชมป์แบบว่าไม่แพ้ใครเลย
ครับก็นี่คือผลงานของ ชาบี อลอนโซนะครับกุนซือที่ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นเจ้าชายห้างยาไปแล้วนะครับชนะไปถึง
ค่ะ อืม
40 นัดเสมอไป 9 นัดนะครับถึงตรงนี้เนี่ยอย่างที่เตยบอกไปก็มีโอกาสที่จะคว้าทริปเปิลแชมป์นะครับ4นัดเท่านั้นนะครับสำหรับเลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้นะครับโปรแกรม4นัดเนี่ยถ้าดูจากคู่แข่งแล้วก็ถึงตรงนี้มีโอกาสที่จะจบแบบไร้พ่ายในฤดูกาลนี้เลยนะครับ4นัดเนี่ยก็ประกอบไปด้วยบุนเดสลีกานะครับบุกไปเยือนโบคุม
ค่ะ
13 พฤษภาคมนะครับแล้วก็เล่นในบ้านเจอทางเอาส์บวก 18 พฤษภาคมนะครับยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศครับไปเล่นที่ดับลินนะครับวันที่ 23 พฤษภาคมตี 2นะครับเจอกับทางอตาลันตานี่ก็เมื่อวานนี้ก็มั่นใจด้วยนะครับเอาชนะลิเวอร์พูลมานะครับเมื่อวานนี้ก็ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งนะครับที่ลุ้นแชมป์สำหรับทางเลเวอร์คูเซ่นเดฟเฟโพคาวนะครับวันที่ 26 พฤษภาคมตี 1เจอกับทางไกเซอร์สลอเทนโอ้โหคู่แข่งของเลเวอร์เนี่ยเอาจริงนะถ้าดูแบบ
ค่ะ
ตรงๆเลยเนี่ย เลเวอร์เหนือกว่า
อืม
นะครับด้วยชื่อชั้นแล้วก็ที่สำคัญคือฟอร์มการเล่น ของลูกทีมเมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมเนี่ยแพ้ยากนะครับส่งผลต่อความมั่นใจแน่นอนนะครับทำไงก็ยิงไงก็ไม่แพ้ นะครับสำหรับทางเลเวอร์คูเซ่น ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ